ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกมหม้อไฟแห่งความสุขอีกเช่นเคยนะ ก็มาให้ความรู้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับการเล่นของเกมนี้นะตอนนี้ ของผมนะ ก็อยู่ที่ ระดับ เงิน2นะแล้วก็ใช้ของค่อนข้างจะเยอะมากนะแล้วก็มีตังอยู่ประมาณแสนกว่าเองนะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะแล้วก็เราก็มาเปิดตรงนี้แล้วนะ ตรงนี้เปิดได้น่าจะเป็นเงิน1นะสามารถเปิดได้นะ วันนี้นะผมก็จะมาสอนการหา ตรงนี้นะก็คือ ซุปนะนี่ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นป้าของผมมีอยู่ค่อนข้างเยอะนะสำหรับ ส่วนผสมของการทำซุป วิธีการหาก็ง่ายมากนะ กดมาที่ไอเทมนะนี่เห็นไหม มันก็มีให้ซื้ออยู่ 50,000 นะ นี่เราก็ซื้อไปเลย นี่ ถ้าเราอยากได้นะอันดับแรกเลยเราต้องมีเพชรเยอะๆนะเพชรผมตอนนี้มีอยู่900กว่านะจาก 1,000 นะ ถ้าเราจะซื้อแบบจริงจังนะ แนะนำเราต้องอยู่ประมาณ ทองแดง3เพราะถ้าเรากดซื้อได้เพชร1 10เพชรนะเราจะได้ประมาณ 50,000 50,000 ปุ๊บเราก็จะมาซื้อตรงนี้ได้1อันนะ ก็ถือว่าคุ้มนะนี่เราซื้อไป อย่างละ2แล้วนะแล้วก็มีสีแดงอีก1อันนะก็ 50,000 ก็ซื้อไปอีก นี่ แต่มันก็ค่อนข้างจะใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะเราก็ดูโฆษณาปั๊มเพชรไปเรื่อยๆนะหรือเราจะมาอัพตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากได้แบบ ตรงนี้นะก็คือ อัพ พวกเมนูอาหารนะสำหรับ ปลาอันนี้นะก็มันก็มีให้ซื้ออยู่นะ นี่พอเราอัพไปปุ๊บมันก็จะเป็นสีทองๆแบบนี้นะนี่ผมก็อัพไป 2-3 อันแล้วนะ เห็นปะทุกคนจะเห็นไหมซุปเรามีค่อนข้างจะเยอะนะนี่ เพราะผมไม่ค่อยได้ปั๊มนะตอนนี้เราก็ขาดอีกนิดหนึ่ง สำหรับคะแนนอาหารของเรานะ เราก็จะครบเลยนะ วิธีการหาง่ายมากทุกคนแป๊บหนึ่งขอทำตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ได้นะแต่จะได้ค่อนข้างน้อยนะ แต่เราก็ต้องเล่นนะตรงนี้ โอเค นี่ตรงนี้เห็นป้าทุกคน มันจะไม่มีให้แลกแล้วนะ เราแค่ง่ายๆนะก็คือปุ๊บ กดออกเกม แล้วก็ เข้าใหม่แค่นี้ทุกคน เราก็จะได้รีใหม่หมดเลยนะสำหรับเซตไอเทมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ ถ้าเราจะทำเราต้องมีเพชรค่อนข้างเยอะนิดหนึ่ง โอเค เราก็เข้ามาที่ไอเทม เห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้10เพชรนะ10เพชรไม่แนะนำนะ แนะนำให้กดครั้งเดียวนะ ปุ๊บ ครั้งที่2 15เพชร เราจะไม่คุ้มนะครับผม เราก็สามารถ กดรีอีกเช่นเคยนะ มาดูกันครั้งนี้เราจะได้เป็นอะไรนะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน ครั้งนี้เราได้เป็นนี่ มันใช้เป็น 50,000 นะ อันนี้ค่อนข้างจะคุ้ม เราก็สามารถแลกได้ นี่เราก็ซื้อไปให้หมดนะ ตอนนี้เพชรเราก็ดองไว้ค่อนข้างเยอะมากนะ ขอทำอีกสัก2รอบนะ เราก็พอนะ เพราะของเราก็มีจำกัดนะ แบบเราก็ไม่ได้มีแบบเยอะอะไรขนาดนั้นนะ แล้วก็ ถ้าเราจะซื้อแบบ ตรงนี้นะทุกคน แป๊บหนึ่ง เราจะซื้อแบบตรงนี้ แนะนำอย่านะ เพราะเราแบบตรงนี้ก็ได้นะ รับทีละคูณ2 เพราะมันเร็วนะ เพราะดูดิ เพราะกุ๊กเราแบบพ่อครัวเราทำอาหารโคตรเร็วนะ โอเค นี่มีสมุดด้วยทุกคน ถือว่าดี ซื้อมาเลย ตังเรามีค่อนข้างเยอะนะ เพชรเราดองไว้เยอะมากทุกคน นี่ซื้อเลย รัวๆนะ ตรงนี้ด้วย โอเค งั้นเราก็มาอัพตรงนี้ได้เลยนะ เรามีค่อนข้างเยอะ มีอยู่12ใช่ไหม เอาตังค์ไม่พออีก โอ้ ก็อัพไปเลยนะ เราต้องอัพทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วนะ ก็ใส่ไปเลย โอเค ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ส่วนตรงนี้นะ ตอนนี้เรามี6เราก็ไม่พอนะ เราก็สามารถซื้อได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะ ก็รีไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอของที่เราอยากได้นะ โอเค งั้นเรามาตรงนี้กันก่อน ตรงนี้ขาดสีเขียวอย่างเดียว โอเค ขอวีหาสีเขียวแป๊บหนึ่ง เราก็สามารถเปิดหาซุปของเราได้แล้วนะ ตอนนี้เราเปิดได้5อันนะ แต่เราอยากแบบเปิดทีละ10อันเลยนะ โอเค ขอสีเขียว โอเค ไม่มีนะ พอไม่มีปุ๊บเราก็รีหาไปเรื่อยๆนะ เราแบบไม่ผ่านทรัพยากรของเรานะ เพราะกว่าจะได้มา10เพชรเราต้องดูโฆษณา1ครั้งนะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างจะใช้ เวลานะทุกคน กว่าจะมาถึง1,000เพชรบอกเลยมันก็ใช้เวลานานอยู่ โอเค ตอนนี้ไม่เจอเราก็รีหาไปเรื่อยๆนะ จนกว่ามันจะเจอนะ ของที่เราต้องการจะเอาแบบจริงๆนะ แต่ถ้าผมเจอแบบสมุดผมก็เอานะ เพราะตอนนี้เราขาดค่อนข้างเยอะ ปุ๊บ นี่ไงสีเขียวมาแล้วทุกคน แล้วก็ทำการซื้อได้เลย ดูดิ เพชรเราหายไปค่อนข้างเร็วมากนะ แต่ของฟรีนะเราก็ทำการผ่านไปเลย โอเค มา สุ่มกัน10ครั้งเลยนะ ฮุบ โอ้โห น่าจะซ้ำเยอะนะ อันนี้ซ้ำ เฮ้ย อันนี้อันใหม่ว่ะ อันนี้ซ้ำทุกคน อันนี้ก็ซ้ำ โอ้โห โอ้โห ซ้ำ เฮ้ย ใหม่ใหม่ เราได้ใหม่มา2แล้วนะ อันนี้ซ้ำอีก อันนี้ เอ้ย อันใหม่ว่ะ อัน โอ้โห ซ้ำ เฮ้ย ใหม่ใหม่ โอ้โห ได้ใหม่มา3อันเองทุกคน แล้วก็เอาอันนี้มาแลกอะไรดีนะ สำหรับผมนะ ผมแลกเป็นสมุดอันนี้ดีกว่านะ 125 5 อัน ก็ถือว่าคุ้มสุดเลยนะ สำหรับผมในตอนนี้นะ เพราะผมต้องอัพพนักงานเรา ให้แบบเป็น2ดาวนะ จังหวะนี้ อัพใครดี ใครได้บ้าง ขอเป็น คนนี้ที่ดีกว่านะ จะเดินเร็วขึ้นนะ นี่ความเร็วในการเก็บกวาด 30% เลยนะ ฮึบ บวกมา6นะ ตอนนี้เราขาดอีกนิดเดียว แต่ก็หาค่อนข้างยากนะ บอกไว้ก่อน ส่วนคะแนนอาหารของเราก็ ทะลุเป้าเลยนะ โอเค เดี๋ยวมาอัพดาวให้กับซุปเราก่อน นี่ คือในเราซื้อเราก็ซื้อไปเลย เพราะเรามีเพชรค่อนข้างจะเยอะนะ เราฟาร์มมาเยอะ น่าจะอีกอันหนึ่งนะ อันสุดท้ายแหละ นี่ครบแล้ว นี่เห็นไหม การทำอาหารของเราก็ค่อนข้างจะเร็วนะ ตอนนี้ นี่จากห้องนี้ก็จะมีแบบ ให้แบบนักแสดงมา จัดรายการได้ด้วยนะ นี่ นักแสดงก็จะมาขึ้นบนเวทีนะ เห็นไหมจะมาแล้ว ตรงนี้ผมก็เปิดหมดแล้วนะ เราขาดอีกเท่าไหร่ สำหรับอัปเกรดร้านนะ เราก็อัพ อันนี้3คะแนนสิ่งอำนวยความสะดวกจะเยอะมากนะ แนะนำให้อัพอันนี้นะ ถ้าเราแบบต้องการแบบเยอะๆนะ แล้วก็ดูแบบ ตังเราด้วยนะ เพราะมันใช้ตังเยอะมากนะ ดูดิ600,000นะทุกคน ฟังไม่ผิด600,000นะ มันก็ค่อนข้างจะเยอะ เราอัพแบบ300,000พอนะ บวกมา400ก็ค่อนข้างเยอะนะ นี่ไง300,000บวกมา400นะ วันนี้ผมจะผ่านของให้หมดเลยนะสำหรับเพชร เพราะเราต้องใช้ผ่านอยู่แล้วนะ มันต้อง อัพพวกแบบนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็นี่บวก600นะแต่500,000ทุกคน มันเหลือประมาณ500,000แล้ววะ400,000เฮ้ยนี่200,000โอเค ตอนนี้ จะได้แล้ววะแต่ไม่น่าจะพอนะ300,000อัพไปเลย เราต้องอัพอยู่แล้วนะ อันนี้โอ้โห ดูดิแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองเพชรเรา จะหมดแล้วนะ แป๊บเดียวจริง เอาดิ ตอนนี้จะได้เลยนะ แต่เพชรเราก็ จะหมดแล้วเหมือนกัน90โอเค น่าจะได้มั้ง ขาดอีกนิดเดียวเองทุกคน เพชรเราก็นิดเดียวนะเหลือ <laughs> ไม่พอทุกคน อันนี้น่าจะพอ โอเค เหลือ5เพชร เราก็ขาดอีกนิดเดียวเอง แล้วก็ ขาดอีกคะแนน สิ่งอำนวยความสะดวกกับ พนักงานนะ2อย่าง แล้วก็เสร็จ แล้วก็จะไป เงิน3กันแล้วนะทุกคน ก็ ใครอยากได้ของแบบไปวีหาดูนะครับผม ก็ความรู้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย